อ้าวขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานนะ ลงในโซเชียลขออนุญาตไม่ตัดคลิปไม่ลบคลิป มีเบอร์หน้าใช่ไหม เออ
ลงได้เลย
เออ
อืม
อ่ะ มาเป็นไรเอาเล็บแขวนคอหน่อย อาการมันเป็นยังไง
ก็มันก็ไม่มีอะไรค่ะ คือว่า ตอนเช้าตื่นขึ้นมามันจะเจ็บตรงตัวเป็นบางครั้งบางคราว
หมอหันหลังมา ปวดตรงไหนอะพี่
ปวดตรงหลัง
อ๋อปวดหลังเหรอ
ตรงบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้นคอ
อืม ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่ปวดค่ะ
อืม อืมปวดเนี่ยปวดตามขาเนี่ย ปวดไหล่ก็จะไม่
อ่ะ เดินดูที่หายไหมพี่ กระดูกเคลื่อนนะไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เสียงแค่นั้น
ลองเดินดูบ้าง ได้
โล่งไหมอ่ะ
อืม
ยกมือขึ้นดิโล่งไหมอ่ะ
อ่า
โล่งค่ะ
กระดูกมันเคลื่อนไม่มีอะไร
แต่ก็มีปวด นิดหน่อย
ไม่เป็นผีเผลออะไร
ค่ะ
เออ
อ่า
อ่ะ เอาแขวนคอพี่ก็ต่อเลยอ่ะ
อ่า
จ้ะ เอาต่อเลยนะพี่นี้นะ
ค่ะ
แฟนกันใช่ไหม
ค่ะแฟน
เอามาเลยพี่มา เป็นอะไรฮะพี่
ครับก็ปวดเหมือนกันปวดแล้วมันร้อนๆตามขา
อ๋อหันหลังมาเนาะขออนุญาตลงเป็นวิทานนะลงโซเชียลนะ
แล้วก็ไหล่ ครับครับผมครับ
อ่า นั่นแหละ นี่มีผีไต้โหงกับงู อย่างอื่นที่เขาสิงอยู่นะ
นะครับ
ไปทำบุญอุทิศให้ผีไต้โหงกับงูแล้วกันเนาะ
ครับ
ทำสักที่ไหนก็ได้สักหกร้อยก็ได้เนาะ
ครับ
วัดไหนก็ได้ผีไต้โหงกับงูเนาะ
อืม
ปวดตรงไหนพี่
ครับไหล่นะ
ไหล่จุดไหนอีกไหล่
ไหล่ ครับ
ไหล่อย่างเดียวเหรอขา
แล้วก็ขา ครับขาร้อนๆเจ็บๆอ่า
ร้อนๆเจ็บๆ
บางทีก็ตรงหน้าอกนี่แหละมันเจ็บ
อืมนั่นน่ะอุทิศไปให้ผีไต้โหงกับงูที่สิงอยู่ในตัวเรานะ
อ๋อครับ
ปักขวานฟ้าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนี่แหละ
ครับ
อ่ะเดินดูพี่ โล่งไหม ยกมือขึ้น เป็นไงโล่งไหมพี่
ครับ
ไปทำบุญอุทิศให้เขานะ
ครับ
โล่งนะโอเค ครับโชคดีนะพี่นะ
เป็นไหล่นิด
มา อ่ะดีไหม โล่งไหมลองยกมือขึ้น ดีไหม
ครับผม
โอเคโชคดีนะ